สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียร พารวย ชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางลาว VIP นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องเพียรชาแนล เพียร พารวย ชาแนลนะคะ ก็มาพบกันนะคะในแนวทางลาว VIP นะคะ พี่น้องจ๋า สรุปคือหลุดนะคะ เมื่อคืนวันที่ 22 นะคะ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนะคะ ไปตามลุ้นกันต่อนะคะ พี่น้องจ๋า ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้นะคะ วันที่ 22 นะ เอ้ย 23 เนาะ เดือน 4 นะคะ ปี 64 แนวทางลาว VIP เจาะให้ 2 ตัวบนล่างเช่นเคยนะคะ เด่น วิ่ง ให้เด่น 0 เหมือนเดิมนะคะ เด่น 0 0 กับ 6 นะคะ วิ่ง 8 กับ 4 นะคะ 08 07 06 04 03 พี่น้องสามารถวิ่งรูดได้ถึง 00 นะคะ ส่วน 6 61 63 แต่โจกกระโดดอีกไหมเนาะ 64 67 68 นะคะ เจาะแต่ในตารางนะคะ พี่น้องจ๋าคิดว่าน่าจะมานะคะ ถ้าไม่มาก็คือหลุดนะคะ ถ้าตัวเด่นไม่มา เจาะยังไงก็ไม่เข้านะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ เอาลืมเน้นนะคะ ขอโทษนะคะ ขอโทษขออภัยนะคะ ชอบนะคะ 08 นะคะ 07 06 03 ก็ชอบนะคะ 61 67 68 นะคะ ถ้าชอบก็เก็บไว้เป็นแนวทางนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะ การนำเสนอในการเสี่ยงโชคนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ตัวเลขจ่อไปตามกำลังรายวันนะคะ อาจจะมีเข้าและมีหลุดนะคะ รับชมด้วยความบันเทิงนะคะ ถ้าชอบก็เก็บไว้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆ FC ทุกท่านนะคะ โชคดี มีความสุข เฮงๆ รวยๆ นะคะ รอลุ้นรอออกนะคะ วันที่ 23 นะคะ จบคลิปก่อนนะคะ เลิฟๆ ทุกคอมเมนต์ เลิฟๆ ทุกการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ